ไม่อยากจะคิดเลยว่าเวลานี้คนฟิลิปปินส์เขาดีใจกันขนาดไหนกับเหรียญทองแรกในประวัติศาสตร์เมื่อฮิดิลิน ดิอาซชนะการแข่งขันยกน้ำหนักในโตเกียวเกมส์ในรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิงเอาชนะเต็งหนึ่งจากจีนและเจ้าของสถิติโลกในการยกครั้งสุดท้ายแบบเฉือนกัน หนึ่ง กิโลกรัม ดิอาซคือฮีโร่ของชาติทางด้านการกีฬาตัวจริงเมื่อ ห้า ปีก่อนเธอคว้าเหรียญเงินที่ริโอเดจาเนโรเป็นเหรียญโอลิมปิกเหรียญแรกของประเทศในรอบ ยี่สิบ ปี และในโอลิมปิกสมัยที่ สี่ ของตนเองที่ญี่ปุ่นเธอทำสำเร็จด้วยเหรียญทอง สิ่งเดียวที่รู้คือต้องเอาชนะนักกีฬาจากจีนให้ได้แม้ว่ามันจะยากมากแต่เธอเชื่อมั่นมาตลอดว่าจะทำได้ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนเกิดการล็อกดาวน์ในบ้านเกิดเธอต้องไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่มาเลเซียส่งผลต่อร่างกายจิตใจและอารมณ์เมื่อต้องอยู่ไกลบ้านเกิดเมืองนอน แต่ความมานะบากบั่นทั้งหมดมันออกดอกออกผลแล้วในวันนี้ ประธานาธิบดีส่งสารแสดงความยินดีกับฮิดิลิน ดิอาซนำเกียรติยศและความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศชาติชาวฟิลิปปินส์ทั้งชาติภูมิใจในตัวคุณ คลิปนี้ดูแล้วชอบชมแล้วใช่ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe AWAKE Media ของเราด้วยนะครับและพบกันตอนต่อไป